รีรัมย์มื้อนี้ออนซอนของดีสิพาพี่น้องไป ชมบอนสี ศรีบุรีรัมย์ที่บ้านคุณยายสวยงามขนาดไหนสำหรับสีบุรีรัมย์ ครับพี่น้องครับพี่จัดไว้พี่แล้วครับ สีบุรีรัมย์ ไม้ประดับที่กำลังนิยมมาแรงครับ ตัวนี้ก็ว่าธรรมดาเด้อพี่น้องครับนี่ครับนี่จัดไว้หมองนี้ครับสำหรับผู้จัดการแผนกไม้มงคลเพจบ้านคุณนายตื่นสายอู้ยสีสันแตงแตกต่างจากจอมทัพอยู่นี่แหละครับนี่ เพราะว่ามันมีลายเนาะครับนี่เนาะ อืมลาย สีเขียวอ่อนบ่ครับนี่ อืม อันนี้จะก้านครับนี่ในลักษณะนี่
สามก้าน
สามก้านเนาะครับนี่
อืม
โอ้ไม้สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ยถึงฟุตบ่ครับนี่ ประมาณ ความสูงประมาณสิบนิ้วพี่น้องครับ เนี่ยผู้จัดการครับถ้า ราคาเนี่ยขอถามเรื่องราคาเนี่ยว่าสำหรับผู้อยากเรียน สีบุรีรัมย์ ในความสูงประมาณเกือบหนึ่งฟุตสามใบนี่สิตก ราคาประมาณไหนเนาะครับนี่ ราคาสำหรับเพจบ้านคุณนายตื่นสาย
สองพันสอง
สวนลม สองพันสองพี่น้องครับ
อืม
สองพันสองแต่ว่าต้นนี้เป็นต้นพันธุ์เลยครับ อ่าเอามาพิเศษให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อ่า สีบุรีรัมย์เนี่ยมีความสวยงามจังใดแน่ครับมีความน่าสนใจจังใดแน่สำหรับไม้ อ่าบอนสีมงคลพี่น้องครับนี่โอ้ ไม้กำลังสาวครับพี่น้องกำลังกำลังขึ้นต้นใหม่ๆพี่น้องถือว่าเป็นไม้วัยรุ่นนะครับนี่
เริ่มกัดสีละ
ครับอ่าผู้จัดการว่าเริ่มกัดสีแม่นลีเด้ครับน
อืมี่
ผมว่ามันเป็นสามสีสีเลยเด้ครับในลักษณะการนี่ครับ
นั่นเดี๋ยวมันเริ่มกัดสี
สิออกสีสีด้วยซ้ำนะครับนี่ กลางๆสีเป็น สีกำมะหยี่ป่ะครับเนี่ย คล้ายๆแดงกำมะหยี่เนาะครับเนาะ
อืม
หรือแดงเลือดนกเลย โอ้สวยงามเลยทีเดียวครับแล้วก็ คล้ายๆเปลือกเปลือก ตรงด่างคล้ายเปลือกนกกระทาพี่น้องครับ มีประมาณสี่สีพี่น้องที่ผสมกันอยู่นี่ครับ
เหมือนสินมีพอ <laughs> เหมือนสินมีบุรีรัมย์
อ่า ครับผม
สินไหมสินมีอะนะ
ครับครับอันนี้ก็ เอ้ผมก็
มันเหมือน
มีความรู้สึกคล้ายๆว่า คือเส้นมีคือเส้นมีอ่า
สินสิน
ครับคล้ายๆสินมีบุรีรัมย์มีหลีเลยครับ
อืม
โอ้แมนลีครับโอ้สีบุรีรัมย์ หรือสีมาจากตักกะตรงนี้ก็บ่แน่เลยครับสำหรับบอนสีสีบุรีรัมย์นี่ครับ ค่ายผ้าไหมมัดมีสีบุรีรัมย์อีหลีพี่น้องครับเออแม่นล่ะครับอาจจะเป็นต้นตอของสื่ออ่า บอนสีชนิดนี้ก็ได้พี่น้องครับเดี๋ยวหมุนให้เบิ่งเนาะเอออันนี้ก็ได้โอ้งามอีหลีครับนี่ โอ้ เห็นว่า เหลือบ่หลายเนี่ยครับเหลือแต่พอไปฟันเท่านั้นครับเห็นว่าช่วงบ่ายนี่ก็ มันญาติเอาไปหลายไปหลายกระถางเลยครับพี่น้องครับ แต่ช่วงนี้บ่มีเด้อบ่มีจำหน่ายเด้อพี่น้องว่าซั่นว่าครับ อันนี้ก็เลยออนซอนของดีก็เลยเฝ้ามาขอถ่ายทำไว้ก่อนพี่น้องครับนี่ย่านมาญาติอีกมันสิบ่เหลือครับพี่น้องผู้ใดมักสีบุรีรัมย์นี่แหละครับ ต้นพันธุ์สีบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ โอ้งามดีครับนี่ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ออนซอนของดีกับสีบุรีรัมย์บอนสีไม้มงคลพี่น้องครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ